โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโผผม newzkung กับเกม Five Nights at Fuckboy 3 นะครับ มันมาแล้วนะครับ ทุกคนรอคอยอยู่ใช่ไหมครับ กด new game เลยครับ ไม่ต้องรีรอครับผม และปกมาก็เป็น <laughs> B-Boy B-Boy เปิดตัวมาตั้งแต่แรกมีเล่นแบบ Five Nights at Freddy's ไปเต็มๆเลย อย่างเกรียนอ่ะ โอเคคำเตือนนะครับคำเตือน เกมนี้จะเป็นเรื่องความรุนแรงต่างๆนานาที่จะเจอในที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเถื่อนปะเถื่อนแล้วก็โหดร้ายทารุณอาจจะแบบมีหยาบรุนแรงแล้วก็ ลามกจกเปรตแล้วก็ ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ทำใจไว้เพราะมันค่อนข้างที่จะ โหดร้ายทารุณพอสมควรนะ ก็มีเรื่องระดับความยากนะครับ standard ทั่วไป proud ประทับใจ critical รุนแรง มันช่างรุนแรงไม่มีทางอ่ะจะเอาไงดี standard ก็ <laughs> ผมว่า ผมจำภาคแรกได้นะครับ มันก็ยากแต่ตั้งแต่ดาวแรกแล้วคือผมคิดว่ามันเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะยากขึ้นแค่นั้นแหละเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ายาก critical เป็นยังไงก็เล่นเองแล้วกันนะ proud เช่นกันผมจะเล่นแบบเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ standard พอ โอเคปะ โอเค มันจะมีเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ในเกมนี้ปลดไหมก็ต้องปลดนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นนัก cast เกม เขารู้ว่ามีโอกาสที่จะมีนัก cast เกมมา cast เกมอย่างนี้ก็เลยตั้งให้ปลดเสียง sound ได้ดีมากดีมาก Log in to Game Joy มีการ log in เว็บ Game Joy ด้วยอ่ะ log in ไหม ชื่ออะไรลืมชื่อว่ะ <laughs> จริงๆผมก็ไม่คิดว่าจำเป็นต้องมี log in อะไรนะ คือไม่จำเป็นต้องเอา achievement ก็ได้ปะ ถูกปะ
Fuck my life.
ขอบคุณมาก login fail ครับผมจำไม่ได้ งั้นเราไม่เอากันแหละไม่ต้อง login ไม่ต้องเอา achievement ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ความน่ากลัวของ Springtrap ที่ เยื้องย่างเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับชะตากรรมของโลกกำลังจะสิ้นสุดลงที่นี่แล้ว ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับ คืนที่5เลยครับ เริ่มต้นก็คืนที่5แล้ว เที่ยงคืนในคืนที่5มาเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เริ่มต้นก็หาแล้ว เกี่ยวไหมเนี่ยมันหาไหมเนี่ย โอเค ห้อง10เลยว่า The Power 1อุ้ย
Are you ready for not Freddy?
พร้อมยังจะสลับกันไม่ใช่เฟดดี้จ้า Springtrap S Tab นะครับ ตัวนี้คือตอนที่เราเล่นใช่ไหมเนี่ยโอเค จัดไป กดได้ยังไม่ได้ข้างล่างแผนที่เหมือนกันเป๊ะเลย เย็ดน่ารักอ่ะ โอเค เราเล่นเป็น Springtrap นะครับ ก็มี skill Demolition combo กากาก combo วี combo ของ Springtrap Demolition เหมือนกับเป็นก่อสร้างหรือทำลายล้างไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ดูจากชื่อ skill แล้วมันน่าจะ อ่อนดอยยังไงไม่รู้ <laughs> นะครับ โอเค ก็ชิ้นส่วนวันนี้เรามี Wire Whip นะครับ เป็นแส้ มีแส้ฟาดหนึ่งอันนึงนะครับ Spring Trap Whip นะครับ Pull from his suit core ดึงมาจากแกนกลางของชุดนะครับ เป็นแส้ฟาดอะไรอย่างนี้นะ อ่าฮะ ก็มีตามนี้นะครับ status ก็ตามนี้ น่ารักน่ารักนะครับ 16 ไฟล์ save เหมือนเดิม โอเค item มีอะไรให้เราไหม ก็มี item เพิ่มเลือดเพิ่ม skill เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วไอ้นี้เปิดได้หรือเปล่าเนี่ย เปิดปั๊บตายปุ๊บอะไรอย่างงี้ปะ คุณได้ Copper Core 2 อัน Copper Core เหมือนกรอบปะเนี่ย เหมือนโล่เมื่อกี้นี้ แต่ที่ดูชิ้นส่วนนะ Copper Core อ๋อ Head Gear ใส่หัวนะครับ เพิ่ม Defense เพิ่มมา 4 นะครับ แล้วก็ใส่ตามตัวได้ด้วย <laughs> ก็คือชุดเกราะทั่วตัวเลยนะครับ ใช่ไหมล่ะ โอเค จัดไป thank you อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนประตูทางเข้าใช่ไหม คือถ้าตามเนื้อเรื่องผมเชื่อว่าก็คือเราเล่นเป็น Springtrap นะครับ แล้วก็ เราต้องเดินไปหาที่ <laughs> ที่ปกติเราอยู่ตรงนั้นนะคือตาม Five Nights at Freddy's 3นะ เราคงจะปีนเข้าท่ออะไรพวกนี้ได้ใช่ปะ โอเคไหนดูซิว่าจะเจออะไรแบบนี้คือท่อปะเนี่ย
I have a debilitating fear of open spaces.
ฉัน มี <laughs> ความรู้สึกกลัวที่กว้าง <laughs> ออกไปไม่ได้
I cannot exit.
อ๋อนี่ทางออกนะครับ คือทางฝั่งซ้ายกับทางออกตักโอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว แผนที่ เห็นแผนที่ด้านขวาไหมครับ มันจะเป็น กลับด้านกันนะครับ คืออันนี้คือประตูนี้คือประตูทางออกฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือช่องแอร์นะครับ นะ ส่วนถ้าเกิดลงไปข้างล่างนี้ก็คือเป็นทางฝั่งนี้มา มันกลับหัวกลับหางนิดหน่อยนะ ช่องแอร์เราเข้าไม่ได้ใช่ปะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ค้างไปแล้วนะครับ เพราะว่าเจอ monster เจอหมวก Phantom Hat โอ้โห มีแถบเลือดด้วยเว้ย เฮ้ยเรานี่ advance เว้ย ไอ้แดงๆนั่นแถบเลือดใช่ปะคือเราสามารถรู้ว่าเลือดแต่ละตัวละครเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ หลบได้ไหนดูสิ หลบได้เหมือนกัน โอ้นี่ไงโอเค เลือดน่าจะประมาณ100นะครับตัวนี้ Phantom ใช่ไหม Demoli อ๋อนี่ใช้เทคอีก ใช้เทคอีกลำบากอีกนะ โอเคฆ่าทีละตัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ Springtrap ตีสองครั้งใช่ปะ สังเกตนะครับผมกด engage หนึ่งที scream หนึ่งที กดได้อีกทีหนึ่งนะครับแสดงว่า Springtrap ตัวนี้ตีสองครั้งนะ เฮ้ยแรมอ่ะ หรือเป็นเพราะว่าเราอยู่โหมด easy ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ก็ดีแล้ว เพราะผมเน้นเรื่องแล้วกันนะครับ ผมไม่เน้นว่าจะชนะแพ้ยากทำนองนี้นะ <laughs> โอเคปะ โอเคนะ ใครไม่โอเคก็ไม่ต้องดู <laughs> บอกเลยกันนี่ โอเคเวล3นะครับ เล่น skill forti ไม่ skill เรียนมันเยอะจังวะ anti aegis กับ fortification what skill มาบานเลยครับพี่น้อง save ก่อนนะ ทับไปเลยแล้วกันนะครับ skill ใหม่2 skill ใช้ skill แท็บ skill โอเคดีมาก อันนี้ fortification spring trap take a defensive stand เพิ่ม defense นะครับ5 turn โอเคแหลมแหลม anti aegis ลดอันนี้ลด defense ศัตรู5 turn นะครับกับกันกับ fortification นะครับ อันนี้ลดเพิ่ม defense ตัวเอง อันนี้ลดของศัตรูนะครับ อ่าฮะ ถ้าเกิดผมพูด หายใจไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> อ่ะไปต่อนะนี่อะไรวะหนึ่งคือ power หนึ่งนี่คือน่าจะเป็นเหมือนกับในภาคอื่นๆนะครับ ก็คือในภาคพวกนี้มันจะไม่มีแบตเตอรี่ไง มันเลยไม่มีการสื่อเป็นแถบแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นมันจะสื่อเป็นเลขแทนใช่ปะ ความยากความโหด อุ้ย ตกใจเราค่อยๆขึ้นมาที่ห้อง9นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะไม่ใส่ใจแล้วกันนะ มา เราจะเพิ่ม defense ตัวเองเล่นไหม เอาไงดีเอ่ยหรือจะลด defense ศัตรูไม่ต้องดีกว่ามัน อ่อนๆน่ะ เพิ่ม defense ตัวเองเล่นลองดูก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ตีทีหนึ่งนะครับ นี่ stood his ground ลุกขึ้นมาจาก stood his ground น่าจะแปลว่าเหมือนยกตัวเองขึ้นมานะครับ แบบพังงาดงามคำโลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตเห็นว่าชีวิตก็จะหมดแล้ว แป๊บนึงกินก่อนนะ อย่าเพิ่งตี โอ้โห โอ้โห เกือบตาย เหลือ3พวกนายใจเย็นนะพวกนาย ตีมันก่อน ลืมดูไอ้ที่ตัวเองอ่ะ เกือบหมดอ่ะ เกือบเกลี้ยงอ่ะ เกือบซวยแล้วไง โอ้โห โอเค เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห skill มาเต็มว่ะ คือมันจะเพิ่มมันจะมี skill ใหม่ทุกๆเลเวลเหรอวะ โอเค ได้ skill ใหม่นะครับ stunning swing stun นะ เป็น skill ติด stun แน่ๆเลย ไหนดูสิ stunning swing 50 ใช่ไหม strike ใช้แส้ฟาดนะครับ อาจติด paralyze ได้ ไหม paralyze น่าจะมีโอกาสติดประมาณครึ่งหนึ่งไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะ คือไม่น่าจะประมาณ 40% นะครับ เท่าที่ผมเดา 30-50% นะ เท่าที่ดูจากคำพูดของมันนะ นี่เดาเอานะครับ เพราะมันเป็นไม้มันอาจจะ <laughs> ก็คือกำกึ่งอันนี้น่าจะเป็นช่องแอร์อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องแอร์ที่ไป ฝั่งข้างบนนั่นน่ะ นี่ในท่อเป็นฝั่งตรงนี้ใช่ปะ แล้วตรงนี้ก็คือพังไปต่อปะนั่นน่ะใช่มั้งไม่แน่ใจหรือตรงนี้เป็นช่องแอร์วะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ3ตัวไว้ก่อนได้ไหมรู้สึกว่า HP เราจะไม่พอนะครับ ใจเย็นใจเย็นมีจุดขายของไหมเนี่ยหูอะไรวะเนี่ย เอ้าบีบอย บ้า บ้าจริง ไหนวะเรา อุ้ย ฉันผิดพลาดในการกลับคืนร่างตัวเองที่ถูกคำสาปนี้ไม่ไหวทำไม่ได้บีบอย
I knew this was a fucking horrible plan.
ฉันรู้ว่านี่เป็นแผนการที่งี่เง่าโหดร้ายมากนะ แล้ว คือ ถ้าตามเนื้อเรื่องของ Five Nights at Freddy's 3 นะครับ ก็คือจริงๆกับ Five Nights at ไอ้บอยเนี่ย <laughs> มันเป็นเนื้อเรื่องเป็นเด่นตัวที่ตัวร้ายเป็น บีบอยนะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ผมก็จินตนาการไม่ออกว่าบีบอยมันจะเด่นในภาคนี้ยังไงนะ อันนี้มีอะไรเก็บไหมเนี่ย เย่พิซซ่าขอบคุณมาก ประเด็นคือมันจะไหวไหม เรามีของแค่นี้จริงเหรอ กินก่อนแล้วกันนะ กิน1ชิ้นนะครับ โซดาดื่มหน่อย โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอสู้ไหวนะ รู้สึกว่าบีบอยจะโดนล้อมอยู่ด้วย หมวก party hat อยู่นะ โอ้โห เราจะไหวไหมวะ fail ที่หาย นี่เรามาโดนมันตีเลือดรถเล่นนะครับเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ ผมจะปล่อยมันไปไว้ได้ไหมเนี่ย
Devour my excrement undead party were.
What the บทพูดนี่เหมือนเฟดดี้คืออะไร Devour my excrement undead party ware ถ้าแปลตรงๆก็คือสวาปามของเสียที่อยู่ในชุดนั้นของฉันนี่เลย ซึ่งเอาเป็นว่านิวจะไม่ยุ่งกันเรื่องนี้ <laughs> วัดดีตัวด้วยกัน ไหวเหรอวะ เพิ่ม defense ด่วน <laughs> ด่วนเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือ ตบมันเถอะ เพิ่ม defense ไป ยืนขึ้นบนพื้นดิน defense เพิ่มขึ้น แต่มัน3ตัวเนี่ยมันโหดนะเนี่ย มันไม่ใช่3มัน4ตัวนะ ไหวปะเนี่ยนายนายต้องไหวนะนายกินพิซซ่าไปสู้เขา สู้เขาสู้เขา เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราจัดการพวกนี้ได้เราจะสามารถซื้อของที่ให้กับบีบอยได้นะครับเหมือนกับ part อื่นๆนะ ใช่ปะคือบีบอยเป็นตัวโกงตอนท้ายใช่ปะตอนแรกไม่ใช่ตัวโกงใช่ปะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะโอเคอย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว เดี๋ยว2ตัวก็รีบๆจัดการให้เสร็จนะครับ โอเคตบมันไปเหลือตัวเดียวเท่านั้น ก็ดีนะรู้สึกว่าสปริงแถบนี้ข้อดีของมันคือตี2ครั้งนี่แหละแหลมเลยอะ แหลมเลยแหลมเลยแหลมเลยสบายสบายนี่โทเค็นมาเต็ม EXP มาเต็มเจอพิซซ่าด้วยเวล5นะครับได้ skill anti anima anima เหรอ
I fucking can eat my.
คล้ายๆ animal หรือเปล่า ฉันทำได้แล้วกินขี้ฉันสิ บทเดียวกันเลยแต่เสียงน่ารักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
You're hopeless.
เธอมันสิ้นหวังแล้วเนี่ย
How will you even make it here?
เธอมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
Your current form leaves so much to be desired.
ไอ้รูปร่างตอนนี้ของเธอนี่มัน อยู่ มันต่างจากที่เธอต้องการมากเลยนะรู้เปล่า อ่อนแอ
Frail.
ห่วยแตก
Pitiful and fragile.
น่าเศร้าแล้วก็ เละอย่างเงี้ย
Also it fucking sucks.
ห่วยแตกมากๆเลย แกมันอีดอกชีวิตแกห่วยแตกวิญญาณแกก็ห่วยแตกอ่ะ
I have no soul.
ฉันไม่มีวิญญาณเท่าหน่อยอ่ะ ยิงขี้ฉัน สิ
Watch your mouth, Jesus fucking Christ.
เต็มปากแล้วจ้ะไม่ใช่แล้ว ลองปากนายซะเถอะ ฉันรู้ว่าฉันมาคิดผิดที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ฉันเปลี่ยนเส้นทางใหม่แล้ว What
Okay.
โอเค ตามสบายแล้วกันนะ
Anyway, fuck your shit and hail etc.
ก็ขอให้เธอโชคดีกับสิ่งที่เธอทำแล้วกันนะจ๊ะ
It's time to begin my act of debauchery.
<laughs> เด็กดอก ถึงเวลาที่ต้องจัดการขยะนี้แล้วนะ จัดการนะเหรอ ได้ยินคำพูดอย่างนั้นมันช่าง เกะกะลูกตาเหลือเกินอ่ะ วอด
You don't even have fucking eyes.
แกไม่มีตาสักหน่อย <laughs> แกไม่มีตาสักหน่อย อ่ะ
I can trust nothing you say to me.
ฉันไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูดเลยนะเนี่ย
Away with your feeble lies.
เพราะเธอมันขี้โกหกใช่ไหมล่ะไอ้ขี้หก
I will not let myself be manipulated by you any further.
ฉัน จะไม่ปล่อยให้ตัวฉันเองถูก เธอควบคุมอีกต่อไปแล้ว อีดอก อ่ะไปซะแล้วอ๋อวันนี้ชิคาปะเนี่ย
Inhale my dong enragement child.
เด็กดอกจ้า เอะซื้อของฉันสิ What the อันนี้มันเด็กดอกหรือเป็นบีบอยกันแน่วะ ไม่ใช่เด็กดอกหรือบีบอยผมสงสัยว่ามันเป็นเป็ดไม่ใช่เหรอ
Inhale my dong enragement child.
เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ
Inhale my dong enragement.
สังเกตเห็นว่ามันเปลี่ยนไปไหมครับเมื่อกี้นี้เราผมขึ้นไปกดตรงนี้
Inhale my dong enragement child.
<laughs> ผมเคยเป็นเหมือนกันตอนที่ผมทำ RPG Maker มันเป็นบั๊กนิดหน่อย มันไม่ใช่บั๊กอะมันเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งค่า มันถ้าเกิดตั้งค่ามุมการคุยกับ NPC มันจะเป็นนะครับ คือมันจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้อะไรอย่างนี้ ตอนเรากดคุยมันหันหน้ามาหาเราแต่มันเป็นทรงที่มันกลายเป็นทรงเต็มตัวครึ่งตัวอะไรอย่างนี้ นั่นแหละนะรู้สึกเสียงผมมันจะแผลบนิดหน่อยขออภัยด้วยนะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย
My dong.
โอเค ซื้อของได้แล้ว <coughs> อันนี้เรามีอันที่ซื้อได้นะครับ อันนี้เพิ่มมา10 attack เพิ่มนะ เลเวล2ใช่ปะ อันนี้เกาะเพิ่มก็ราคาแพงขึ้น อันนี้เกาะเพิ่ม2เพิ่ม4แต่เรามีอยู่แล้วนะ คาเฟอีนก็เพิ่ม2เพิ่ม2ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปะ นี่หลักๆคือเราอยากได้พวกนี้แหละ ไอ้เพิ่มเลือดเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อ่ะ มันจะคุ้มกว่า เอาสัก3อันกันนะ อันนี้เอามันหนึ่งก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า ตอนนี้ MP ยังไม่มากเท่าไหร่ โอเค สถานะยังไม่ต้องใช้มั้งไม่มีที่ชุบหรอวะ มันไม่มีไอ้นั่นให้วะ ไอ้ ไอ ที่ชุบชีวิตอะ ซื้อเลยดีปะ ตีแรงขึ้นก็น่าจะดีนะครับแล้วขายทิ้งไป ไออันเก่าต้องเปลี่ยนต้องใส่ก่อนใช่ปะ ต้องถอดอันนั้นออกก่อนใช่ปะ ได้อ่ะถอดซะ ใส่เวล2นะครับจะได้ตีแรงขึ้นเสร็จแล้วก็อ่ะค่อยมาขาย อันเก่า ไปขายไม่ได้ โห ทำงี้ได้ไง เอาไงต่อดีเพิ่มเลือดไปก่อนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเจอเลยไม่ได้ save เลยจะ save ก่อนโอเคชิวๆครับตบ2ครั้งก็ตายแล้วครับ1ครั้งโอ้ครั้งเดียวก็ตายแล้วชิวๆครับมาเยี่ยมเราจะ15โทเค็น แรม อ่ะอย่าลืมดู skill ใหม่ของ Springtrap เลย Anti Anima ลด speed 3ลด speed 5 turn อ่ะฮะอันนี้ลด defense อันนี้ลด speed skill มันหลากหลายดีนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะพิซซ่า slice ชิ้นหนึ่งกินหน่อย อันนี้ก็โซดายัดไปหน่อยเผื่อเจอตัวใดที่โหดๆนะครับมา อันนี้มองมุมกล้องกลับด้านครับมันจะเป็นห้อง อะไรวะ ห้อง5เดี๋ยวนะอ๋อใช่ มันฝั่งนี้คือห้องด้านข้างนี้ห้องที่มีตู้เกม ทำมันใช้ได้กันนะเนี่ย แต่มันมุมมองดูยากๆแผ่นทอมบีครับผมหมวกเริ่มฟุ้งฟริ้งขึ้นนะครับ หมวกเริ่มฟุ้งฟริ้งขึ้นนะครับอ่ะ ลองตีธรรมดาก่อนสิว่าจะไหวไหม วู้ โอ้ my gosh power 2ครับสังเกตดูตัวเลข power 2ครับผม ไปเลยครับ <laughs> กลับดีกว่า แล้วเลือดเหลือแค่10เนี่ยนะ ไม่โหดร้ายนี่นาย ช็อกเลยนายตรงนี้ power 3ถอยหลอด มีที่อื่นก่อนไหมต้องเก็บไว้ก่อนใช่ปะอุ้ย what the ฮะออกไปกดโดนหัวผมกดมั่วๆดูไปเจอหัวเป็ดนี่แล้วมันก็จู่ๆก็มาดี <laughs> พูดเสียงเป็ดเฉยๆงงเลยคืออะไร โอเคผมคงต้องเก็บเวลกันก่อนใช่ไหมล่ะ ดูสภาพแล้วไม่น่าจะไหวครับต่อไป เก็บเวลซื้อของพัฒนาร่างเพิ่มเกราะตัวเองก่อนแล้วกันนะ เคเวล6ได้ skill ใหม่ครับ Quick Step ก้าวที่รวดเร็วเหรอ ดูซิว่า skill ใหม่คืออะไรเช็คตลอดนะครับ เผื่อจะมีอะไรดีๆเพิ่ม speed ตัวเอง5 turn นะโอเคมีแต่ skill 5 turn นั่นเลย ปิดเปิดหัวได้ด้วยเหรอ เฮ้ เอ๋ไม่ทำอะไรกันแน่หรือมันเป็นแค่ส่วนประกอบธรรมดาธรรมดาเฉยๆอะไรอย่างงี้ปะใส่เอาฮาอะไรอย่างงี้ปะ หรือมีสำคัญแน่ๆเลยคือเพราะว่าภาค3ใน Five Nights at Freddy's มันเป็นภาคที่ มีความลับเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าอาจจะมีบางอย่างที่แอบซ่อนในภาคนี้เหมือนกันนะสำหรับ game ภาค3ที่เป็นเกมล้อเลียนเนี้ย ไอช่องแอร์พวกนี้ก็เข้าไม่ได้ใช่ปะคงต้องรอบางอย่างนะครับ ระหว่างนี้ผมขอเดินดูอีกทีนึงว่าแถวนี้มีอะไรหรือเปล่านะเนื่องจากผม คิดว่าผมไม่ไหวถ้าเกิดผมไปต่ออ่ะดูสภาพแล้วอย่างน้อยต้อง power 2ต้องสู้ได้ก่อน ถึงจะไปต่อได้เพราะ power 3เมื่อกี้นี้แม่งไม่ไหวจริง ข้างตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นแค่ ทางว่างๆเปล่าๆนะ โอเค ถ้าตบตรงนี้เสร็จผมจะลองซื้อเกราะเพิ่มตัวเองก่อนนะ เพราะมันตีเข้ามาแรงแรง ต้องเพิ่มเกราะทั่วตัวแล้วแหละ อ่ะ โอเค back up bash ว้าว skill ตีแบบ ตีแรงๆได้แล้วครับ คือ skill มันคงส่วนหนึ่งคงลอกเลียน ตัวบอนนี่เป็นหลักใช่ปะล่ะโอเคอันนี้ก็ตีแรงนะครับแต่มีโอกาสพลาดเยอะมากนะครับ ตามนั้น โอเค โอเค เดี๋ยวซื้อของเพิ่มกันนะครับ มี61โทเค็นใช่ปะ61โทเค็นเพราะฉะนั้น ก็หลักๆคือซื้อเกราะครับกันนะ ก็ต้องเป็นเกราะแบชใช่ปะพวกนี้2เพิ่มมันน้อยมากเลย อ่ะอย่างอันก่อนนะเดี๋ยวขอลองใส่ธรรมดากันนะครับ part ใส่ตรงนี้ อันนี้ใส่เกราะโอเค เสร็จแล้วก็
Inhale my dong.
copper core อันนี้มันขายได้เปล่าวะ ผมว่าขายไม่ได้แน่เลย เอามาเถอะ เราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ ไฟกับมันที่อยู่ข้างหน้านี่ยังไงเราต้องเอาเกราะดีที่สุดมาให้ได้ ตอนนี้โจมตีป้องกันเท่ากันนะครับ 4-2 ขายได้ปะ part ไม่ได้ของฟรีขายไม่ได้นะครับ เพราะที่ผมสังเกตเห็น ต้องซื้อมาต้องของที่ซื้อมาจากร้านนะถึงจะขายได้ โอเคผมว่าขนาดนี้จะพอไหวแล้ว เดี๋ยวเตรียมไปไฟเอเวล2ข้างล่างใหม่แล้วกันนะ แม่ก็เดินดูอีกทีนึงว่าข้างล่างมีอะไรนอกจากไอ้พวก ตัวหมวกพวกนี้นะ โอเค save ก่อนนะครับเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม มา ไปเลเวล2ใช่ปะ วันนี้ป้ายอะไรเอ่ย arcade มีเกมให้เล่นด้วย classic game จากที่ เกิดขึ้นในปี 199X เหรอเกมอะไรวะ วอดเป็นแค่ป้ายเหรอไม่มีของพิเศษ โอเคมาครับ Phantom ใหม่นะใหม่นะ ลอง paralyze ดูซิ paralyze ตัว A แล้วตีตัว B ซิเป็นไง หูมันตีแรงกว่าดีอ่ะ ไหวปะวะฟาดติด paralyze อ่าฮะ งั้นต้องฟาดแล้วกันนะฟาดเสียหลักสลับกันไป หูฟาด ไม่ติดพาไลท์เพราะว่ารอบหน้าผมตายแน่ชัวร์ ชัวร์เลย <laughs> ลาก่อนเราที่โหดร้าย บ๊ายบาย ครับ <laughs> ยังสู้ไม่ได้หรอครับ โอ้ดูกินกดดูสภาพกินกดดิ น่ารักอ่ะ สงสัยจะผ่านไปนานหลายปีจนแก่เกิน แก่ไปนะบางที อย่างนี้ผมจะพยายามเดินห่างๆไม่เจอมันแล้วกันนะแถวนี้มีอะไรเนี่ยมีเกม arcade Mangle Exotic Quest ไปประหลาดๆของ Mangle อ่ะเล่นสิ
Fuck yes, let's do this.
อ่ะเล่นกันหน่อยมาเล่นกันหน่อย ไหน
Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ What
Fuck.
ให้ตายเถอะ
It needs quarters.
ต้องมี quarter ต้องมี1/4คืออะไร เป็นเงินหรือว่าอะไรกันแน่โทเค็นถ้ามีเหรียญอยู่นะ
I have token. God damn it.
บ้าจริง <laughs> อะไรกันอะไรขึ้น God damn it แล้ว ใส่เหรียญไม่ได้อันนี้ล็อก มันคืออะไรวะ
I'm going to punch the fuck out of this poster.
ฉันจะต่อยโปสเตอร์บ้านี่ มันคืออะไรผมดูไม่ออกนะครับมันไกลมากอันนี้เกม arcade ส่งเค้กเด็กเด็กสองต้องการจะเล่นไหม
Fuck yes, let's do this.
เล่นกันเถอะเล่นได้ไหม
Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ
Fuck.
ไม่มีโทเค็น ใช่ปะไม่มี
It needs.
quarter
I have token.
คือมันมีโทเค็นแต่มันใช้ไม่ได้ต้องใช้
God damn it.
quarter อะไรสักอย่างของมันนะครับไม่รู้เป็นสกุลเงินบางอย่างหรือเปล่าตัวเดียวอ่ะตัวเดียวลองสิต้องลองนะต้องลองนะ ตัวเดียวน่าจะพอไหวนะครับอ่ะ quick spin ก่อนนะ มึงตีมาใจเย็นนะนายฟาดไม่ตายอีก หอยหลอดไม่ใช่ไม่ตายไม่ติดสถานะอีก อุ้ยฟาด ตบโอเคแรม เพิ่มเลือดเล่นนะครับเนื้อกิน แล้วก็ตีธรรมดา ฟาดเสียหลักแล้วลาก่อนโหดปะ550 15โทเค็น ผมว่าตีตัวธรรมดาดีกว่า <laughs> หลายตัวคุ้มกว่านะ วันนี้เป็นเหมือนมันมากนะครับไม่น่าเกี่ยวอะไร3ตัววิ่งเลยครับรออะไรอยู่ ไม่มีทางไหว <laughs> 3ตัวเนี่ย คือยังไงเท่าที่ผมดูแล้วผมว่ามันสู้ไม่ไหวแน่ๆว่าผมไปต่อไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> มันค่อนข้างที่โหดร้ายเกินไปสำหรับผมนะ แต่ผมต้องหาของบางอย่างที่มันช่วยผมให้มันดีกว่านี้ได้ ต้องบอกกันนะครับนี่คือ standard นะ <laughs> ผมนึกภาพ critical ไม่ออก เอาตามตรงเลย <laughs> น่าจะยากมาก อ่ะผมถ้าที่ผมมีเวลาผมว่าผมมาเล่นแค่นี้แหละ standard พอละเน้นเรื่องนะครับ ถามจริงว่าเราได้เนื้อเรื่องอะไรบ้างตอนนี้ไม่ได้เลยสักอย่าง เรายังไม่ดูเลยเท่าไหร่นอกจากว่าบีบอยโผล่มาที่นี่แล้วก็ เกิดผิดพลาดบางอย่างทำให้หน้าตาแก่ แย่เหมือนใน <laughs> Five Nights at Fuckboy Five Nights at Freddy's นะครับภาคในภาค3ที่เคยได้เล่นกันไปคือสภาพมันไม่เหมือนเดิมทุกตัวแหละ ตรงนี้นี่ตู้อะไรเอ่ย4ตัวเหรอตายอ่ะถ้าเกิดโดน <laughs> ก็สู้ตายเลยอ่ะ แน่นอนอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยเกม arcade อีกแล้ว Chica Open Party ตาของชิค่าเล่นไหม เล่นแล้วมันก็เหมือนเดิมใช่ปะ
Yes, let's wait.
คือผมลองเสี่ยงดูเผื่อจะมีโอกาสมีเครื่องไหนที่เล่น ได้ซึ่งไม่เล่นไม่ได้ต้องรอ
I need.
quarter บางอย่าง
I have to.
ไปหาก็ได้ quarter เนี่ย
God damn it.
ห้องนี้ก็ยัง2เหมือนเดิมนะครับโอเค ข้างล่างมีเหมือนตู้ เกม arcade ที่เสียแล้วโอเค อันนี้เกมนี้ก็เสียแล้วเหมือนกันฮะเสียหมดแล้วครับพี่น้องแถวนี้ เจออีกแล้ว3ไม่ไหวโอ้ surprise motherfucker เซอร์ไพรส์เลยพี่น้องวิ่งครับวิ่งรออะไรอยู่ เซอร์ไพรส์บางทีมันก็ตีก่อนนะผมก็ ตายแป๊บอะไรอย่างงี้ มีในเกมเสียๆทั้งนั้นเลยคืออะไรอ่ะอันนี้อะไรเอ่ยไม่มีอะไรนะ คือมันจะไม่มีอะไรเลยเลย โอ้ตายครับพี่น้อง มันตีแรงไปอ่ะผมอัพเกาะได้แค่นี้อ่ะ กิดกุดเลยทีเดียว งั้นข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นไม่ต้องเดินข้างล่างครับขึ้นข้างบนอยู่ไหนวะตัวเรา เอ๊ะเฮ้ย อ๋อข้างบนดีกว่า ไม่ขึ้นไปละจ๊ะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปทางนี้เลยแล้วกันนะ ตรงไปเลยเสี่ยงตายครับ power 3อยู่นะ น่ากลัว ห้อง2สวัสดีนี่อะไรเอ่ย
Freddy, my fucking soul is gone. Freddy, my fucking soul is gone.
Foxy power 4แล้วครับแถวนี้น่าจะอันตรายมาก เจอแล้วก็ run อันเดียว run for your life นะครับ วิ่งนะครับเน้นวิ่งเพราะว่าชนะไม่ได้แล้วแถวเนี้ยตายอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ power 5ครับ office hall ทางเดินหน้าออฟฟิศแล้วสวัสดีครับผม <laughs> ซื้อตุ๊กตายางให้หนูด้วยจากแมงเกิลไม่ ฉันต้องการมัน <laughs> คุ้นๆนะไม่ แต่ฉันต้องการมันนะไม่แต่ฉันต้องการมันนะไม่ฉันต้องการมันนะไม่ฉันต้องการมันนะไม่ฉันต้องการมัน นะ
Oh Jesus fucking Christ.
ไม่หาเองได้ไหม ไอ้นี่จะไป นี่ใช่ไหมไอ้ก้อนๆนี่คือแมงเกิลวะ คือผมแทบไม่เห็นนะเนี่ย บอกตรงว่าเกมต้องเพ่งครับถึงจะเห็นตัวละครอ่ะ ภาคนี้แม่งเพ่งมากๆเห็นไหมว่ามี เหมือนไล่ลอยบางอย่างผมถ้าเกิดผมไม่เดิน กดมั่วดูผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ <laughs> ดูสภาพมันสิ power 5ตายแน่นอน ไปต่อครับ power 5ก็ power 5สิครับ With all five in hand and both gate ในมือเรามี5และผู้พิทักษ์ประตูก็ตายไปแล้ว แล้วก็ การผนึกก็ถูกก็พังแล้ว แล้วก็ข้างในก็นำเป็นเส้นทางที่คุณต้องไปนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ มีหีบได้ไหมสวัสดีหีบ หัวทอยเฟดดี้เหรอ What item key item เหรอวะ คืออะไร หัวทอยเฟดดี้ ผมไม่เจอทอยเฟดดี้เลย อุ้ย สี่ตัว ลากก่อน ตัวเดียวยังไม่รอดเลย
I cannot exit.
ไม่ชอบที่กว้าง ออกไม่ได้โอเค ตัวนี้ ล็อก ล็อก ล็อก
Fuck my life.
ชีวิตโหดร้าย มันล็อก
Five times over.
5 ครั้งแล้วนะ
This isn't just security.
นี่มันไม่ใช่ระบบความปลอดภัยไม่ใช่เหรอ มันไม่น่ามีล็อกนะ ทำไมถึงล็อกได้ล่ะ
This is
นี่มัน
advanced security.
ระบบรักษาความปลอดภัยที่ advance มากด้วย ไม่ใช่ทั่วไปแต่ advance มาก เอ้ยไปไหนวะ มันเดินเองนะ
One day office.
1 วันที่ออฟฟิศ
One day.
วันเดียวเท่านั้น What คือมันเดินมาอย่างนี้แล้วก็มันเคาะตกนะครับ คืออะไร สมมติคือเราไปไหนไม่ได้ครับ ตอนนี้ เราได้หัวเฟดดี้มาแล้ว มาทำอะไร ผมไม่เข้าใจ แต่ผมขอ save ก่อนนะ ผมกลัวตาย <laughs> ผมถ้าเกิดผมวิ่งไม่ทันนี่ผมตายแน่ๆ ผมรู้แค่นั้นแหละ อ่ะ ผมต้องกลับไปหาเฟดดี้ ซึ่งแม่งอยู่ไหนไม่รู้ ทอยเฟดดี้มันควรจะอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ตรงที่เมื่อกี้เราผ่านมา แต่มันไม่มี เราเจอตัวชิค่าแล้วแต่ผมจำไม่ได้ผมเจอเฟดดี้ที่ไหน โอ้ไม่สู้แล้ว <laughs> รู้สึกเกมนี้หมวกสวยเนี่ย หมวกสวยมากเลยอะ ดีไซน์มาดีครับ ทอยเฟดดี้เองอยู่ไหน นี่อะไรวะ ฟ็อกซี่นี่ว่ะ โจรสลัดห้ามเล่นว่าวในที่บ้านนะจ๊ะ ขอที่ส่วนตัวหน่อยได้ไหม นี่ปะ
Freddy, my fucking soul is gone. Freddy, my fucking soul is gone.
มันคือหัวนี้ปะ ไม่น่าใช่อ่ะแต่นี่กดดูแล้วไม่น่าใช่อ่ะ น่าจะมีหัวอื่นเนี่ย โอ้โหเรียงมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลาก่อนรถนี้โหดร้าย โอเคครับสำหรับ part นี้ขอจบแค่นี้กันนะครับเราไปใน fuckboy 3นะครับ ไปต่อกันคราวหน้าครับนะครับ โอเค see you next time ไปแล้ว บ๊ายบาย กิดกุดนะทุกคน